เต็มที่เลยครับ
สวัสดีครับวันนี้เจอช่างแม่นะครับวันนี้จะนำเสนอแนวทางการ ล้างสนามแม่เหล็กหน้าจอทีวีนะครับโดย degaussing นะครับไอ ตัว ล้าง ล้างสนามแม่เหล็กสมมตินะครับ ทีวีนะครับอาการนี้นะครับ อ่าเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับ เลอะสนามแม่เหล็กหรืออะไรต่างๆประมาณนี้นะครับ
แส้ไม่ได้ใช้เลยหมอ
เป็นอาการนี้อยู่ก็คือ degaussing ไม่ทำงานหรืออะไรต่างๆหรือว่า
พอหนูกำลังจะหยิบแส้
ถอดดีต
ผู้กำกับัสั่งคัด
ว degaussing ไม่ทำงานหรือว่าทำงานแล้วมีปัญหา
หนูยังไม่ได้ใช้อุปกรณ์ของหนูเลย
เป็นก็จะเป็นอาการประมาณนี้นะครับ ใน
ครับต่อไปได้เลยครับ
ตัว ล้าง degaussing
ตื่นเต้นค่ะตื่นเต้นพอเห็นเวที
ก็แนวทางการล้างก็เราก็ต้องมีไอตัว degaussing ในข้างนอกครับ
ข้างในก็อุ้ย ไม่เป็นไรแต่ไม่เป็นไรเราต้องทำได้เราต้องทำได้
หรือใช้ degaussing เก่าๆที่ทีวีเก่าหลายๆตัวมา พันรอบๆกันนะครับแล้วก็มาทำมันเป็นวงเนี้ยแล้วก็พัน พันผ้าดิบ แล้วก็ ชุบด้วยน้ำยาวานิชก็ได้ครับอีกทีหนึ่งนะครับในการที่จะทำใช้เองนะครับ
พอพี่เขาพูดมันก็แบบก็เริ่มกดดันแล้ว
พวกทีวียี่สิบเก้านิ้วหลายๆเครื่องนะครับก็ทำได้
แต่ก็เอ้ยก็ทำทำทำแล้วก็เอาไม่เป็นไรแล้วงั้นลงไปแล้วก็เอามาอีกบทหนึ่งก็คือแบบมั่นใจแล้ว
ก็แนวทางการ ใช้ก็ประมาณนี้นะครับก็เสียบปลั๊กนะครับผมอดีสวิตช์ไม่ไม่ได้ใช้นะปกติจะมีสวิตช์กด ก็กดประมาณนี้นะครับขึ้นมาก็แนวทางให้
พี่ชอบน้องน้ำหวานนะจริงๆแล้วพี่ว่าน้ำหวานเนี่ย
ก็วนประมาณนี้สองสามรอบแล้วก็ดึงออกนะครับ
ดูดูหน้าไทยดีแล้วก็สวยหวานดี
แล้วก็ถอดปลั๊กนะครับชักปลั๊กออกนะครับ
ใครที่ดูเด่นสุดในกลุ่มก็คือน้ำหวาน
โอเคก็จะเป็น
Mentor ครับ
ก็จะแก้ปัญหา
เชิญครับ
หน้าจอสกปรกได้นะครับหรือว่าโดนลำโพงขอบเป็นต่างๆนะครับก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับเป็นแนวทางให้
ฟังนะ นี่คือชีวิตจริงของน้องนะ
ให้แก่ประชาชนทั่วไปหรือช่างมือเก่ามือใหม่ในการเช็คซ่อมทีวีอาการนี้นะครับ
น้องอยู่ที่นี่ทำอะไร ไม่ต้องเศร้า แค่เราต้องการเงิน
ขอบคุณครับ
แต่ดูดิ นี่ใครก็ไม่รู้นั่งเต็มไปหมดเลยคนพวกนี้ใครก็ไม่รู้ชุดก็โป๊ขึ้นไปนะทำได้ปะวะ